สวัสดีครับวันนี้พบกับผมในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับเพื่อนๆที่รักเกม War Robots ทุกท่านนะคลิปนี้ก็เป็นการต้อนรับซีซั่นใหม่ครับผมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรอคอยอีกแล้วนะเซอร์ไพรส์ครับ เนื่องจากว่าซีซั่นนี้นะ มันมีหุ่นยนต์ติด 6 ปืนครับผมหรือติด 6 ปืนปืน 6 สล็อตนั่นเองครับเป็นปืนขนาดเล็กทั้งหมดเจ้า Dagon จะเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมาสำรวจทั้งหมดเลยนะครับว่าในนี้นะครับ อัปเดตใหม่ครั้งนี้ 9.5 เนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละจุดทีละจุดกันเลยในตัวเกมทั้งหมดเลยนะครับรวมถึง ID ของผมด้วยนะเริ่มต้นครับนะแน่นอนฮะพอซีซั่นใหม่มาปุ๊บและช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนพอดีก็เข้าไปเก็บรางวัลกันนะใครที่อยู่ใน clan นะครับผม ก็เข้าไปเก็บของรางวัลใน clan อันนี้ผมเก็บแล้วนะ clan Light of Victory นั้นนะครับผมก็คือ clan ผมเองนั่นแหละตอนนี้ก็ดำเนินมาถึง clan ที่แบบว่าโอ้ ก็เริ่มใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับน่าจะอยู่ C ระดับ 3 แล้วนะครับเดี๋ยวเล่นอีก 28 การต่อสู้เนี่ยช่วยกันเล่นปุ๊บก็จะเห็นชัดเจนว่า clan นั้นอยู่ rank ไหน ต่อไปครับก็ไปเก็บรางวัลที่ถ้วยต่อนะทุกคน นี่ นะครับผมสิ้นสุดที่ลีกสิงห์นะครับผมก็จะได้ทองมา700นะครับแล้วก็ปลดล็อกหีบนะครับประมาณนี้ นะครับตอนนี้เราก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ นะครับเป็นการ re-rank นั่นเองนะโอ้โหอัปเดตใหม่ re-rank ใหม่พร้อมกันเป๊ะเลยนะครับครั้งนี้ฮะนะครับก็คือ ตรงกับสิ้นเดือนพอดีครับเก็บของให้หมดนะทุกคนนะมีอะไรก็เก็บเข้าไปครับมีตรงไหนอีกเปล่าเริ่มต้นด้วยการเก็บของที่มันรู้สึกว่าสดชื่นครับนะสดชื่นรื่นรมฮะนี่ครับ นะครับอันนี้ดูมันแล้วต่อไปครับผมก็เป็นเรื่องของฉายาเนาะฉายาเลยนะครับไล่ที่ฉายาก่อนเลยฉายานั้นก็กลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมทุกคนต้องเริ่มใหม่ฮะนี่ครับฉายาที่ผมเปิดเนี่ยบอกได้เลยว่าเปิดมาหลายอันแล้วผู้บัญชาการนะครับไทยสเลเยอร์ผู้พิชิตนะครับแชมเปี้ยน สัตว์ร้ายเอเลี่ยนนะ มีตัวนี้มาใหม่นะครับคือเจ้าเอเลี่ยนนะ นี่ครับ ก็ทำไปแล้วอันนึงเนี่ย นี่ครับ กดรับไม่ได้เลยนะยังล็อกอยู่ครับแน่ นี่ฮะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก็จะได้ฉายานี้มา โอ้โหใครเปิดเพลงแต่เช้าเลยทุกคนต้องขออภัยด้วยนะไม่รู้ใครมาขายอะไรแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> นะครับต่อไปครับผมนะเรามาดูครับ พอได้ของใหม่มาปุ๊บก็ต้องนี่เลย ระบบปฏิบัติการครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันภารกิจแรกนะครับ6อันแรกในวันนี้นะครับชื่อภารกิจนะครับหุ่นยนต์นะครับ อะไรเนี่ย สุดแปลกของ e v o l i f นะครับ นะหุ่นยนต์สุดแปลกของ e v o l i f กิจกรรมนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยนี่ 6 ภารกิจแรกแน่นอนฮะเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆเลย1นะครับผมก็เข้าไปในลิงก์นะครับก็กดลิงก์แล้วได้รางวัลแบบง่ายๆเนาะ อันที่2ครับก็รับแต้มเกียรติยศใดๆก็ได้นะคือแต้มเกียรติยศเล่นให้ดีที่สุดนะครับก็รับมาก็จะได้แล้วภารกิจที่2นะ ภารกิจที่3ครับ ทำลายศัตรู20ตัวภารกิจที่4ครับเข้าร่วมการต่อสู้ง่ายๆเลยนะอันนี้คือตรงๆเลยนะฆ่าคู่ต่อสู้20ตัวก็ฆ่า20ตัวเลย นะครับเข้าร่วมการต่อสู้ก็เข้าไปเล่น5ครั้งนะครับชนะการต่อสู้5ครั้งครับแล้วก็ยึดจุดสัญญาณ15จุด อันนี้ไม่มีอะไรยากแต่ตรงนี้เพื่อนๆระวังให้ดีนะครับครั้งที่แล้วนะครับก่อนจบซีซั่นที่แล้วครับมีภารกิจอยู่ภารกิจหนึ่งครับคิว2ตัว ภายใน45วินาทีแรกโอ้โหเพื่อนๆหลายคนนั้นบ่นเข้ามาอย่างหนักเลยฮะว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีครับอันนี้ต้องใช้ฝีมือและเทคนิคแล้วก็จังหวะมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นต้องมีหุ่นที่แรงด้วยเร็วด้วยปืนนี่ต้องแรงเลยนะครับ ถึงจะฆ่าได้อย่างรวดเร็วนะ45วินาทีแรกนั้นไปคิวศัตรู2ตัวโอ้โหบอกได้เลยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับลีกล่างๆเนี่ยผมว่าทำง่ายนะแต่ลีกสูงๆเนี่ยผมว่าทำยากลีกล่างๆถ้ามีริปเปอร์เนี่ยยืนส่องแป๊บเดียวนะครับ2ตัวเนี่ย30วิเนี่ย2ตัวแล้วนะถ้ามี ไซสิตกับริปเปอร์เนี่ย ผมว่ามันก็ยังพอง่ายแต่ถ้าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องมีของอ่ะนะ ไม่จะว่าง่ายก็ง่ายนะแต่ว่ายากก็ยากกว่าผมจะทำได้นี่เล่นเอาแบบหลายเกมนะทุกคนโอ้โหหัวร้อนกันเลยทีเดียว ต่อไปฮะ พอเห็นภารกิจเรียบร้อยเรามาดูของรางวัลกันก่อนเลยนี่ ของรางวัลนะครับในสมุดปฏิบัติการครับ E นะครับ เขาเปิดมาเป็นแบบธีมแบบตากระพริบครับเป็นเรื่องในจากวันฮาโลวีนนะทุกคน การ์ดวันฮาโลวีนนะเนี่ย <laughs> นะครับของรางวัลที่สายฟรีจะได้ก็คือนะครับมีลำดับที่4เงิน1ล้านครับลำดับที่7การ์ดสีฟ้าระดับ silver นะครับเหมือนเดิมนะ5ใบ และลำดับที่9การ์ดสีฟ้าระดับ silver อีก5ใบซึ่งอันนี้ผมทำแน่นอนนะ ผมทำแน่นอนนะครับสำหรับ ID 2ผมต้องทำนะ ID หลักที่ทำอยู่แล้ว นะครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรม แล้วก็กล่องสุ่มครับแน่นอนครับนี่ กล่องสุ่มของเรามาสไตล์นี้ครับผมสวยสดงดงามอ่ะทุกคน หุ่นยนต์สุดแปลกของ Evoleaf โอ้โหนี่ฮะตากลิ้งไปกลิ้งมาครับเมื่อวานเขามีแจกนะครับผม ได้นี่โอ้ยน่ารัก เฮ้ยไม่ใช่น่ารักสิต้องบอกว่าน่ารักเอ้ยหน้าแบบโอ้ยสยดสยองนะ อันนี้เขาแจกนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนแปลกใจว่ามาจากไหนไอ้บัตรใบสีแดงนี่เขาแจกเมื่อวานนะทุกคนส่วนไอ้3ใบเนี่ยเขาแจกทุกคนนะครับตอนอัปเดตนะครับผมเขาแจกทุกคนนะ ประมาณนี้เดี๋ยวตอนท้ายผมจะมาเปิดให้ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวตอนท้ายผมจะมาเปิดให้ดูทุกคนว่าจะได้อะไรนะ เดี๋ยวตอนท้ายจะเปิดให้ดูต่อไปครับนะ พอมีกิจกรรมใหม่มีของใหม่แล้วพูดถึง Dagon ไปแล้วนะมี Dagon เข้ามาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปืนใหม่นะครับผมได้มาแล้วทุกคน นะครับมีคนที่ได้นะตอนนี้ที่ผมรู้ก็น่าจะมีน้องอลันนะ คุณม่อนเนี่ยได้มาแล้วคุณม่อนน้องอลันนะครับ แล้วก็ผมนะคนอื่นนี่ผมไม่แน่ใจคือ creator ทั้งหมดจะได้ของมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้จะไปดูกัน ว่าได้อะไรมาบ้างนะเริ่มต้นที่ยานแม่ก่อนเลยนะครับนี่ค่อยๆไล่ไปทุกคนนะอย่าเพิ่งเอาจุดไคลแม็ก ยานแม่ครับตอนนี้ยานที่ผมใช้ตัวนี้อยู่เคล เฮ้ยเจ้าคิวนะครับ เปลี่ยนไปดูดิ มีไหมยานแม่ใหม่ ไม่มีนะครับทุกคนผมไม่ได้ยานแม่นะเอ้ยรีบไปรีบไป นะครับไม่ได้ยานแม่ก็ไม่เอา ให้อะไรก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอา โอเคฮะเราไปดูที่หุ่นยนต์กันเลย นะครับผมเห็นประกาศมาเรียบร้อยว่าได้แล้วนะทุกคน ดูซิได้หรือยังโอ้โหถ้าไม่ได้นี่หน้าแตกเลยนะเนี่ย เฮ้ยแถวแรกไม่มี แถวสองก็ยังไม่มีทุกคน อ้าวอยู่แถว3ครับผมได้มาแล้วทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเลยนะ ลองเปลี่ยนดูเลยนะครับผม อ่ะเปลี่ยนมาอยู่ห้องที่5ครับนี่เจ้า Dagon ทุกคน นะครับตอนนี้ยังไม่มีชุดสีใดๆนะครับผม เป็นแบบ โทรศัพท์ผมอาจจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าภาพมันไม่ได้สุดนะครับได้ประมาณนี้ได้แค่นี้แหละ <laughs> ได้ Dagon มาแล้วครับผมแน่นอนฮะโดรนได้ไหม เดี๋ยวต้องไปดูหน่อย มันต้องได้ให้ครบเป้าวะเฮ้ยจึ๊บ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 มีไหมโดรนใหม่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โดรนน่ะโดรนน่ะมีไหม ได้โดรนใหม่มาด้วยนะครับเปิดให้แล้วด้วย3 skill นะทุกคนย้ายเข้ามาเลย นะครับ ย้ายเข้ามาเลยย้ายเข้ามาเลย เฮ้ยเสียงเปลี่ยนเลยนะของใหม่ครับนี่แหละฮะคือการเป็น creator นะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถเป็น creator ได้นะครับเพียงแค่ลงคลิปใน YouTube นะมีผู้ติดตามแค่500นะครับผมก็สามารถสมัครเป็น creator ได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องผ่านกฎ YouTube นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถปรึกษามาที่ผมได้เลยนะหรือให้ผมช่วยอะไรยังไงก็บอกครับผมนะ ค่าใช้จ่ายไม่แพงหรอกนะ10 บาท20 บาทนะมีน้ำใจก็ส่งมาก็แล้วกันนะ ขออภัยครับผมนอกเรื่องนอกราวอีกแล้วนะ ต่อไปครับแน่นอนฮะ ได้หุ่นมาแล้ว ได้โดรนมาแล้วมาดูคนขับครับ ดูซิว่าเขาจะให้คนขับผมไหมเอ้ยคนขับคนขับคนขับ มีหุ่นมีปืน ไอ้ปืนยังไม่เห็นนะมีหุ่นมีโดรนแล้วจะให้คนขับผมไหม คนขับใช่ไหม นี่ครับน้องคนนี้ น้องคนนี้ครับ Dagon นะ จะทำให้ อันนี้มันไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้น้องเซเว่น อันนี้มันน้องเซเว่นอีเลเว่นนะครับผมไม่ใช่นะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมลืมไปแล้วอันนี้ <laughs> ตัวนี้โอ้โหตกใจอ่ะอันนี้มันคนขับแพะใหม่ทุกคนโอ้โหน้องเซเว่นหน้าตาคล้ายๆน้องมอลลี่นะครับ <laughs> โอ้โห น้องเซเว่นครับ ตัวนี้ครับแน่นอนครับไอ้ตัวนี้แน่นอนครับนี่ตัวนี้ใช่แน่นอนครับ เฮ้ยเกือบ นาธานนะ ถูกเปล่านาธาน ก็ได้รับโล่เพิ่มขึ้นนะครับ 25% นะ เมื่อ Dagon ตัวนี้นะครับผมมอบหมายเลย นะครับ ได้คนขับได้โดรนมาแล้วต่อไปปืนครับ ปืนฮะ ดูที่ได้อะไรมาบ้าง ปึ๊บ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 หาก่อนฮะโอ้โหจัดของใหม่นี่มันรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นนะวันนี้จัดให้ดูเฉยๆนะครับนะแล้วก็มาพูดกันเฉยๆแล้วเปิดบัตรให้ดูเฉยๆนะครับยังไม่เล่นนะให้ดูนะทุกคนของจริงเป็นไงเดี๋ยวคลิปจะลงให้ตอนเย็นนะตอนเล่นนะครับตอนเช้าๆนี่เปิดซีซั่นเดียวแบบชิวๆกันก่อนหลายๆคนเปิดเทอมแล้วนะวันนี้น้องมาร์คก็เปิดเทอมแล้วอ้าวเฮ้ยปืน หายไปไหน ปืนหายไปไหนนะทุกคนครับและตอนนี้นะครับวันประมาณวันพรุ่งนี้นะครับหรือ ไม่เกิน2วันเนี่ยผมจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะก็คือจะเดินทางกลับสระบุรีแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นฮะการ stream ก็จะมาเวลาเดิมนะครับผมลืมบอกเลยนะ stream ไม่ปืนอยู่ไหนเนี่ย ตายิ่งไม่ดีอยู่ทุกคน ตายิ่งไม่ดีอยู่ปืนมันน่าตายเดี๋ยวลืม นะครับการ stream ก็จะกลับมาเวลาเดิมนะครับเวลา 19 นาฬิกาเหมือนเดิมเลยนะครับ เฮ้ย โอ้นี่ เจอแล้วนี่ทุกคนอยู่นี่โอ้โห หาตั้งนาน นึกว่าหายไปไหนให้ตายเถอะติดก่อนเลยฮะ3ปืนแรก เดี๋ยวดูซิว่า Dagon มันติดปืนลักษณะไหนนะ ว่ามันเรียงซ้ายเรียงขวายังไงนะครับเริ่มต้นเนี่ยอันแรกอยู่ที่แถว ขวามือของท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวผมลองติด สล็อต ลองติดอีกอันหนึ่งอะ ลองติดเรียงลงมาอย่างนี้ดิ นะครับว่าใช่ไหมนะมันจะได้เรียงกันนะทุกคนเวลาเปลี่ยนจะได้เปลี่ยนง่ายครับ นี่ครับ ปืนใหม่ครับอันนี้ก็คือเจ้า อะไรเนี่ย ชื่ออะไรนะ ตัวมันก็เล็กนะครับทุกคน มองไม่ถนัดเลย เจ้าเทมเมอร์ นะครับก็มีฟังก์ชันตรงก็เพื่อนๆดูให้ดีนะครับมันจะบอกว่ามีฟังก์ชัน ยับยั้งการดูดเลือดนะครับก็คือ จะเป็นเจ้าสีแดง นะครับ ส่วนถ้าเป็น effect dodge จะเป็นสีฟ้าสัญลักษณ์มันดูกันอย่างเงี้ยครับจะได้ง่ายๆนะ ติดสีแดงครับ ยับยั้งเลือดเนาะ เอ้ยเรียงกันเรียงกันทุกคนเรียงกันเป็นแถบโอเคไล่ลงคือเรียงกันเป็นแถบแบบนี้ ติดสีแดงไปก่อนครับก็คือได้มาทั้งชุดเลยนะทุกคน6ปืนกันเลยทีเดียวครับอย่างละ3นะครับเอ๊ะทำไมไม่ให้มาอย่างละ4วะ เฮ้ยงกอีกนะเดี๋ยวบ่นนะทุกคน ผมก็งกไปตามเรื่องแล้วฮะนะครับใครหมั่นไส้ก็คอมเมนต์มาแซวๆก็ได้นะทุกคนอย่าถึงกับด่านะรับไม่ได้นะทุกคน <laughs> ผมเป็นคนจิตใจอ่อนไหวนะทุกคน <laughs> จิตใจเกเรนะครับผม ปึ๊บ ติดไปเรื่อยๆฮะ นะครับติดไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวเย็นนี้จะลงคลิปนะครับการเล่นครั้งแรกให้ดูอย่างแน่นอนนะสำหรับเจ้า Dagon แล้วก็ปืนใหม่ เฮ้ยของใหม่มีประมาณนี้ละมั้งหมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับโมดูล นะครับอ๋อเขาบอกว่าโมดูลนี่ก็ นะครับ นี่ไม่มีอะไรนะหมดแล้ว ผมไม่ได้แพะใหม่กับเขาเหรอเนี่ย ผมไม่มีแพะใหม่นะทุกคน <laughs> แพะ มีเปล่าไม่รู้ นะครับเดี๋ยวต้องมาเช็คข้อมูลใน Discord ดูอีกทีนะครับประมาณนี้ครับผมส่วนโมดูลนะครับเดี๋ยวผมก็ไปติดเองต่างหากนะเฮ้ยสีมันจืดจางไปเปล่าวะ นะ ทำไมสีในตอน ไอ้ trailer หรือ research มันสีสวยงามจังเลย แล้วทำไมตอนนี้มันสีมันเห่ยเหลือเกิน <laughs> สีเหมือนสนิมมาทุกคนนะเหมือนอันนี้ตกลงมันเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ย หน้าตามันเหมือน มันเป็นมังกรนะวะเนี่ยมีหนวดอะ แล้วติดปืนอะไรขนาดนี้ ให้ตายเถอะแกทำไมไม่ติดตรงกลางหลังอีกสักกระบอกแล้วกระบอกใหญ่อะเอาให้แบบเต็มเหนียวไปเลยเนี่ยเฮ้ยได้นะทุกคน <laughs> นะอ้าวโอเคเลิกไร้สาระกับมันสักทีเถอะนะครับรู้ไหมว่ามันมาไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะก็เป็นมิติใหม่นะครับผมเราก็ต้องจดจำไว้เลยว่าการอัปเดต 9.5 นั้นมีปืน6 สล็อตเกิดขึ้นแล้วนะ ขนาดเบาครับ6 สล็อตกันเลยทีเดียวซึ่งในอนาคตอย่างที่บอกฮะทำมาติด6ปืนได้ต่อไปมันต้องปรับเปลี่ยนได้หมดอะจะใหญ่2กลาง2เล็ก2หรือว่าจะใหญ่4ใหญ่6ใหญ่อะไรก็ตามนั้นนะเดี๋ยวได้เจอเชื่อ นะครับเดี๋ยวต้องมีนะครับ หุ่นยนต์ก็จะไม่มีขานะทุกคนมันจะกลายเป็นปืนทั้งหมดนะครับยิงลงฟ้ายิงขึ้นบนยิงลงล่างครับผม แล้วประมาณว่าอาวุธที่ยิงลงใต้ดินแล้วทะลุขึ้นมาโดนเราอ่ะ <laughs> ไปกันใหญ่แล้วฮะก็ไปได้ทั้งหมดฮะมันคือเรื่องของจินตนาการโอเคฮะแหมพูดไปพูดมา ล่วงเลยไป15นาทีเลยนะเฮ้ยแต่เพื่อนๆคงไม่ว่าผมอยู่แล้วล่ะนะผมพูดเก่งอะนะมีหลายคนแซวบอกพี่หลังพูดเก่งนะ <laughs> มันก็ต้องพูดดิฮะถ้าไม่พูดแล้วเพื่อนๆจะรู้เรื่องไหมล่ะไปเปิดบัตรทิ้งท้ายกันหน่อยดีกว่านะครับเขาบอกว่าของฟรีอ่ะ เปิดได้แต่ของดีนะมีน้องๆมาขิงผมอ่ะผมเปิดไปร้อยๆใบไม่ได้สักทีนะ Retro Ripper ครับผมเรามาหากันต่อครับนะนี่แต่ครั้งนี้ไม่นับนะครับนี่ บัตรใบแรกครับบัตรสีน้ำเงินระดับ silver นะครับไอ้ลูกตาสีฟ้านะครับนี่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เลยนะทั้งชิ้นส่วนทั้งอะไรนี่ดูเอาอธิบายไม่ถูกก็เยอะจัดนะจะได้รีบเปิดครับนี่ ผมก็มีโอกาสที่จะได้ Retro Crisis นะครับผม เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ก็รับรองว่ามีโอกาสนะครั้งนี้ ผมพูดแค่มีโอกาสนะได้เปล่าผมไม่รู้ ต่อไปฮะดูจากบัตรที่มีครับตากระพริบเลยปิ๊บปิ๊บ นะครับตบตาหลุดเลยนะถ้าไม่ได้นี่ถ้าไม่ได้จะควักลูกตาออกมาเลยนะ Retro Ripper Retro Ripper อยู่นี่ครับแล้วก็ปืนใหม่ นะครับ ปืนใหม่ นะครับ ทำไมเขาไม่ให้ขนาดกลางผมว่าเฮ้ยผมลืมไปดูขนาดกลางนะทุกคน ผมดูแต่ขนาดเล็กกว่า เฮ้ย โอเคครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปส่องดูอีกทีว่าผมได้ขนาดกลางไหมเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะเปิดให้ดูแต่ก่อนเปิดเดี๋ยวไปดูไล่บัตรตรงนี้ก่อนครับ ว่าบัตรอื่นได้รางวัลอะไรเนาะเพื่อนๆอยากรู้ปะล่ะว่าของรางวัลในบัตรมันมีอะไรบ้างต้องอยากรู้สิเนี่ย กดดูดินี่ไง นี่ดูแล้วนี่หว่าสีแดงระดับ silver นะครับ สีแดงระดับ silver ดูแล้ว เฮ้ยแล้วมันไม่มีสีม่วงวะเอานี่สีม่วงอยู่นี่นี่ โอเคฮะลืมดูเลยทุกคนนี่ของรางวัลนี่ครับนี่หลายๆคนรอนิวตันนะครับ ยังอยู่นะใครรอนิวตันนี่ยังมีอยู่นะครับนี่นิวตันนะครับยังมีอยู่นะ หลายๆคนบ่นบอกอยากได้นิวตันจัดเลยครับนี่ยังมีครับนะ เฮ้ยยังมีคนขับครับเฮ้ยคนขับมาอยู่ในนี้เยอะเลยนี่ โอ้โหและชิ้นส่วนครับเฮ้ยชิ้นส่วนของใหม่ทั้งนั้นเลยนะ เฮ้ยบัตรสีม่วงนี่คือดี นะครับเที่ยวนี้บัตรสีม่วงบอกได้เลยว่าคือดีฮะแต่คุณจะได้คนขับเยอะหรือเปล่าผมไม่รู้ นะครับแต่ไอ้500เนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะครับดูดีนะครับนี่มีหมดเลยนะมีหุ่นใหม่มีแพะเฮ้ย สีม่วงนี่อลังการนะเนี่ยถือว่าแจ่มต่อไปเรามาดูสีทองครับผมนี่ฮะ ตรงนี้เลย นะครับไอ้ลูกตาทองนี่แดงนะครับผมสีแดงระดับโก ก็เป็นปืนใหม่นะครับเฮ้ย คือปืนเลยอ่ะนะครับเปิดมาคือได้ปืนเลยนะครับ มีปืนอย่างเดียวอะถ้าเพื่อนๆอยากได้ปืนก็ไอ้นี่เลยนะ กระบอกนี้เลยนะใบนี้เลยนะเฮ้ย ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอแน่นอนครับการันตีปืนเลยนะครับแต่ดูอันนี้ทำอีกทีนะ เฮ้ย เฮ้ยว้าวุ่นกันเลยทีเดียวฮะเฮ้ยมีสิทธิ์นะ ถ้าได้ 1,000 2,500นี่มันก็เฮ้ย อย่างนี้มีสิทธิ์แล้วมีสิทธิ์ครับก็ไปลุ้นกันเอาเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะเวลามันเลยมาเยอะแล้วนะครับ <laughs> เลยมาเยอะแล้วจะ20 นาทีแล้วโม้มากนะครับไม่นึกเลยจะโม้เก่งขนาดนี้เปิดเลยครับทีละ1ใบ เพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ดูนะรางวัลแรกครับเขาบอกของฟรีนั้นดีเปิดมาได้ของดีเลยเขาบอกดี โอ้โห เรียบร้อยฮะ ใบแรก500ต่อไปครับ ดีไหม ยืบ ใครจะขิงผมไม่ได้อีกแล้วเพราะผมจะได้ของดีเอ้ย โอ้โห 1,000 ท่าทางจะ ใบสุดท้ายแล้วนะ ตากระพริบนะครับเดี๋ยวใกล้ๆจบซีซั่นจะดึงลูกตาออกมาให้ดูนะ เดี๋ยวเถอะเป็นกระพริบไปเถอะนะครับตอนนี้เอาไว้ก่อนนะ เพื่อมันจะมองเห็นของดีกับเขาบ้างปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เวรกรรม นะครับได้แต่ชิ้นส่วนรัวๆเลยนะ เฮ้ยซีซั่นที่แล้วก็ว่าแย่แล้วซีซั่นนี้นะครับไม่เป็นไรอันนี้เป็นแค่การเริ่มต้นไปต่อกันเลยใบสุดท้ายครับนะ เปิดให้ดูกันเลยครับสีแดงระดับ silver นะครับข้างในเป็นปืน เปิด อันนี้เขาเรียกว่าเปิดเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม คือ จริงๆลีลาการเปิดน่าจะเปลี่ยนใหม่บ้างก็ได้นะบัตรเปลี่ยนโอ้โห500นะครับ500ครับเดมเปอร์ เฮ้ย อะไรนะ เดมเจอร์แดนเจอร์500นะครับ ดูไม่ถนัดนะทุกคนแก่แล้วสายตาไม่ดีนะ เดมเปอร์เดมเพอร์เดมเพอร์ DAM เดมเพอร์ เดมเพอร์ออกเสียงภาษาอังกฤษเป็นถนัดเลยได้ชิ้นส่วนมาได้ไง500นะครับชิ้นส่วน500นี่เปิดกันบานนะกว่าจะได้นะโอเคครับผม เอ้ยก็เป็นที่เรียบร้อยนะเราก็มาดูกันครบหมดทุกอย่างเท่าที่มีนะครับสำหรับการเริ่มต้นซีซั่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยลืมบอกไปว่า ฉากใหม่ด้วยนะทุกคนตอนนี้เราออกมาสู่อวกาศอีกครั้งแล้วนะ ฉากใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าผมได้ปืนไหมส่งท้ายครับนะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับกดไลค์นะไม่เสียตังค์นะทุกคนเป็นการ เปิดนะเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นการเปิดการมองเห็นของ YouTube ด้วยและเป็นการเฮ้ยได้ทุกคน ได้ขนาดกลางมาด้วยนี่ เฮ้ยไม่ธรรมดาได้ขนาดกลางมาด้วยนะเอ้ย ได้ขนาดกลางมาด้วยนะก็ดีใจมากๆนะครับเฮ้ยมีขนาดใหญ่ไหมเฮ้ยงกมันไม่มีขนาดใหญ่นะทุกคนถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ถ้ามีก็บ้าแล้วนะ หรือว่ามีวะจำไม่ได้นะเข้าไปลองนานแล้วครับ นะพักหลังเข้าไปลองแล้วก็ซ้ำๆซากๆก็เลยไม่ค่อยได้เข้านะทุกคนเอามาลงคลิปซ้ำซากไม่อยากลงนะเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อเอาจะว่าเพื่อนเบื่อเลยผมก็เริ่มเบื่อแล้ว <laughs> โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็การ stream เร็วๆนี้เวลา 19 นาฬิกานะครับแต่วันนี้ วันนี้มาเร็วนะทุกคนวันนี้ยังไม่ได้กลับนะวันนี้ stream เร็วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม